ชัยชนะแห่งแผ่นดิน ความภาคภูมิยิ่งยืนนาน พระยาภักดีชุมพลแล วีระบุรุษแห่งชัยภูมิ เชิดชูวีรกรรม รำลึกค่า คุณงามความดี วัฒนธรรมถิ่นอีสาน การละเล่นในช่วงเทศกาลออกพรรษา ของชาวบ้านหนองเขื่อง ตำบลกุดตุ้ม ที่สืบทอดกันมายาวนาน ประเพณีแห่บุญกระทู้ ร่วมสักการะ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เขื่อนจุฬาภรณ์ หรือเขื่อนน้ำพรหม ทิวทัศน์งดงาม บรรยากาศรื่นใจ อาหารเลิศรส เอกลักษณ์ของชัยภูมิ ผ้าไหมบ้านเข้า ผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อ เลื่องลือทั่วโลก ร่วมสัมผัสอารยธรรม อันทรงคุณค่า ถิ่นอีสานงามล้ำ ชัยภูมิ